ทุกคน ห้า นี่ ทุกคน มันนี่งามขนาด
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เมื่อกี้นี้เว้าไว้หลายเลยแหละ แต่ลืมอัดคลิปนะคะ เดินไปเรื่อยๆ เจอเห็ดระโงกนะคะ สวยมากพี่น้อง โอ้ย ฉันดีใจ ต้องคนที่ชอบหาเห็ดเท่านั้นจะเข้าใจฟีลนี้ เห็ดระโงกสองดอกแบบดอกใหญ่มากทุกคน ทุกคนจ๋า พี่น้องเห็นบ่ ไป เราไปดูกัน ป๊าด ป่านี้เป็นป่าเล็กๆนะคะ จะไม่ค่อยมีคนเข้ามา เขาจะข้ามนะคะ ทุกคนจ๋า โอ้ พี่น้อง สองไข่ โอ้ย สวยสวยสวย เดี๋ยว บ่ได้ลีลาเด้อจ้ะ หาทางเข้าก่อนนะ โอ้ย ตรงนี้รอบก่อนอายก็ได้นะคะ หนึ่งไข่ แม่เหรอ พี่น้อง พี่นางงามแท้ ไปหา อ๋อ ทุกคน มันนี่งามขนาด ถ้ามามื้ออื่นนี่บานแล้วเด้นี่ มันเป็นป่าน้อยๆตรงนี้นะ คนเขาก็จะมองข้ามนะคะทุกคน โอ้โห บักใหญ่ ตองมาวางเด้อ พี่น้อง พี่น้อง ทุกคนจ้ะ บักใหญ่งามแฮง เอา ป๊าด วันที่เท่าไหร่ฮะ อาสิลงบ่ตรงวันที่ ก็เลยบ่อยากบอกวันที่ปานใด ป๊าด จิโต ดีใจแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ก็ได้ ถมไว้ เฮ็ดคืออยู่ต่างประเทศ โห ได้การบ่
มันสิมาเนาะ เอ้า ไปต่อ เอาไง ไปบอกได้คำเดียวว่า ส่ำนี้อายก็ดีใจมากแล้วนะ เพราะว่าหาเห็ดระโงกแถวบ้านอายนะคะ ปีนี้เห็ดระโงกออกไม่เยอะนะคะ ด้วยเหตุที่แบบว่า ถ้าทุกคนรู้ไม่ใช่แค่จังหวัดสกลนครเนาะ ทุกจังหวัดปีนี้เห็ดเผาะออกเยอะมาก ก็เลยทำให้เห็ดอันอื่นออกน้อยนะคะ อายไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นเป็นเหมือนจังหวัดสกลนครหรือเปล่านะ แต่ว่าจังหวัดอายคือ เห็ดระโงกออกตลอดนะคะ แต่ออกแค่วันสองวันหมดอะ วันสองวันหมด แค่นั้นเลย เห็ดระโงกรอดปานเห็ดขี้กระเดือน เอาคือเก่าจ้ะ อายไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นแบบอายหรือเปล่านะ อายนี่รกขนาดไหน ถ้าเห็นเห็ดอายก็จะไม่รกนะคะ ว้าย พี่น้องเต็มเลย พี่น้องป้องปาย พี่น้องป้องกก พี่น้องจ๋า พี่น้องอาจจะมีบานด้วย ปาด มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อ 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 มาเด้อขวัญเอ้ย พี่น้อง ว้าว มาทีเดียว ดีกว่าบ่มุดเข้ามา แต่ว่า โอ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งสองดอกนี่ โอ้ย นี่อีกทุกคน หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ห้า โอ้ย ทุกคน โอ้ย คุ้มเลย โอ้ย สวยสวย โอ้ย ขอแบบดูนานๆหน่อยนะ นานๆอาจจะสิพ้อแบบนี้ได้จ้ะ เอาดอก ไม่ใช่ไหม เอาดอก โอ้ย โอ้ย ตายเต็มเลย โอ้ ขาแข็งทุกคน เอาแต่ขาเพิ่น สปอไว้นี่ ก็เข้ามาเป็นป่าที่สามแล้วนะคะ แต่ว่ามีรถจอดอยู่ข้างหน้า ก็เลยไม่ได้อะไรเยอะนะคะ เพราะว่าแต่ละป่ามันเป็นป่าแบบไม่ใหญ่นะคะ เป็นป่าน้อยๆนะทุกคน พอได้เดินแบบบ่ฮอดกิโลดอก ก็จะย้ายไปเรื่อยๆเนาะ พี่น้อง ป่านี้เดินจนเหนื่อย จนจะสุดป่าแล้ว เห็นดอกเดียว โอ้ สองดอก เห็นน้องโทรมา นะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูป่า ตรงข้ามบ้านแม่ นาแม่ นาอาจารย์โกรย ป่าที่สี่แล้วนะคะ ไปดูว่าจะหมานไหม ไป แต่ว่าพี่เขยบอกว่าคนเยอะมาก รอลุ้นว่าเราได้เห็ดไหม เราต้องได้สิ มันมานะ ให้ลูกช้างมันมานะ ป่านี้เป็นป่า โดยส่วนมากแล้วก็จะเป็นป่าแบบ เห็ดทุกชนิดออกนะคะ เห็ดปวก ยกเว้นเห็ดเผาะ เพราะว่ามันบ่แม่นป่าไฟไหม้ รกเหมือนเดิมแหละค่ะ แต่ว่ามันรกแต่ตรงข้างหน้าเนี่ย ข้างในมันไม่รก พี่เขยบอกว่า เจ้าคือบ่ไปหาทางนาเจ้าพู้น เพื่อจะเอาไปขาย ทางนั้นก็นาที่ไอซื้ออะ มันคนก็หาเยอะ แล้วแต่ว่าไผสิหมานบ่หมาน เหมือนกันทุกป่า ไปค่ะ เราไปรอลุ้นกันว่าป่านี้ KPP จะได้ไหมเนาะ เห็ดคงจะไม่มีแล้วแหละ คนเข้าหาเยอะ นี่ อย่างน้อยเราได้ผลไม้ป่า หมากเม่า ดกมากเลย เก็บเนาะ หมากเม่า ถ้าไปเด็ดเทื่อละหมากนี่บ่ทันกินดอกพี่น้อง นะคะ คนเต็มป่า ป่าเต็มคน แต่เห็ดไม่ค่อยจะมีหรอกทุกคน มันออกบ่หลาย เห็ดแบบง่ายๆเลยนะ กูสเบอร์รี่ หมากเม่าป่า เขาเจ้าขายอยู่ตลาดตั้งหลายเลย 20 บาทเนาะพี่น้องเนาะ อ้ายว่าอยู่ สิบ่เห็นหมากเม่านี่บ่มื้อนี้ อยากกินส้มแท้ พอละ พอแล้วทุกคน ไป กลับบ้าน ไม่กลับหรอก เดี๋ยวเดินอีกนิดนึง ชิมก่อนนะ ไม่แห้งด้วยจ้ะ ทุกคน ดูนี่สิ เป็นดงเลยนะ
เยอะแยะ ใส่ละเห็ด เห็ดเอ้ยเห็ด ดีแต่ฝนไม่ตก มีแรง วิตามินซี ซู่ซ่าขึ้นมาทันที ไปต่อ มาเด้อขวัญเอ้ย ดอกแรกในป่านี่ กำลังจะออกจากป่า พี่น้องเห็นบ่ ดอกเดียวแค่หั้นแหละจ้ะ คือบุญหัวขนาด ที่ได้หนึ่งดอกนี่คือดีใจแฮง เอา ลอดพ้นมา พี่น้องมา เราลอดพ้นให้อายเอา โอ้โห สวยๆ โอ้ย สอง สองอยู่นะ สองอยู่นะ สามอยู่นะ สาม สี่อยู่นะ นี่นี่นี่ ทุกคน สี่อยู่นะ เดี๋ยวให้ดูก่อน เดี๋ยวก่อน อุ้ย นี่ไง เฮ้ย นี่ไง เขี่ยก่อนนะ โอ้ย ทุกคนเยอะเลยอะ ทำยังไงดี พรุ่งนี้มาแต่เช้าไหม พรุ่งนี้มาแต่เช้าไหม เดี๋ยว จะไม่ตัดขาตรงนี้นะคะ ถ้ามีดอกเล็กๆอยู่ โอ้ย นี่อีกทุกคนจ๋า ดอกไม่สวยแต่ก็โอ้โห โอเค ช็อกโกแลต นี่ ปานเห็ดขี้กระเดือนเนาะ สิเว้าไป แต่ก็ดีใจแหละ ยังเห็นป่านี่ ค่ำมืดแล้วเดี๋ยวนี้ แต่สิเมืออายก็ได้ อายจะไม่ตัดตรงนี้นะคะ สาเหตุคือถ้าตัดปุ๊บเขาจะเห็นว่ามันมีเห็ดใช่ไหม แล้วเนี่ยมันกำลังออกเต็มเลยทุกคนเนี่ย พรุ่งนี้มาส่องดูใหม่ เอาไปเนาะ ไปตัดที่บ้าน เห็นแล้วก็ไม่อยากมานะทุกคน
เห็นบ่เนี่ย เต็มเลย นางสาวไทย อือหือ สวยมาก ไปตัดข้างนอกนะ ได้การ ได้การ รอดก็เป็นของเรา ถ้าพี่น้องไม่รอดก็เป็นของคนอื่น ไปค่ะ เห็ดมันปู สภาพดูก่อนนะ เอาได้ไหม บ่ได้แล้วพี่น้อง ไม่ได้แล้ว นี่ ไม่ได้แล้ว นี่ค่ะ อันเมื่อกี้เนี่ย กลุ่มเมื่อกี้เนี่ย หกดอก ไปค่ะ สวยมากเลยนะ ดูสิ ธรรมชาติ จะออกแล้วนะคะ หมดละ ไป กลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวให้ดูที่บ้านนะคะ ได้เยอะขนาดไหน พี่เขยเพิ่นเฮ็ดเตา โอ้ย เรื่องนาย ยุงกัด ถึงบ้านแล้วนะคะ หน้าจนแดง ยุงหลายขนาด ว่าสิไปซื้อกาแฟดำแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม แนวของเข้าบ้าน มันบ่ได้ไปแล้วล่ะ 6 โมงละ จะไปซื้อแบบน้ำยาฉีดยุงด้วย เดี๋ยวให้ดูว่าได้เยอะประมาณไหน โอ๊ย แกะบ่ออก มันแห้งฮ้อนอยู่ ฮ้อนหน้าวาบๆ เลยนะพี่น้องตอนนี้นะ ฮ้อนหน้าขนาดตอนนี้ โอ้ย นี่ดูนะคะ โอ้ย ฮ้อน ปาดหน้าจนแดง เดี๋ยวจะไปออกกำลังกายอยู่นะ จะไปวิ่ง จะไปแล่นจักหน่อย จะออกกำลังกายแบบจริงจังละ ไม่ได้ ได้ หมากบิดมอด หมากมอด บ้านอายเอิ้นหมากบิดมอด หมากมอด วันนี้ไม่ร้อนนะ ไปเดินป่าแบบก็ดีใจนะ ได้ทั้งหมดสามหมู่เนาะ หมู่ที่หนึ่งก็สองดอกสามดอก แต่มันก็ดีใจที่มันเห็นอะ ดีกว่าจะไม่เห็นเลย จะให้ดูเนาะ อันนี้คือกลุ่มสุดท้ายเมื่อกี้ที่ไม่ได้ตัดขา เพราะพรุ่งนี้จะกลับไปเอา ไก่ไม่ต้องมา ไม่ใช่อาหารของไก่ ไก่ไป กลับไปเอาตัวที่เหลือ ก็เลยไม่ได้ตัดขามา โอ้ เมื่อกี้ได้จักดอก ฝนตกหลายก็บ่ได้มีแบบความที่แบบอยากย้ายเห็ดก็ได้พี่น้อง ว่าบ่ได้ฝนก็คือแบบฝนผลึกตกคู่มื้อคู่เว็น เออ ไปแล่นจักหน่อย ไปไก่ไป ไก่ไม่ใช่อาหารของไก่ไป ให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ไม่ใช่อาหารของไก่นะ เดี๋ยวก็ เอ้า นกคือหลายแท้เฮือนอาย ถ้าไปมื้ออื่นนี่ก็บาน โชคดีที่มามื้อนี้ ว้าย พอคุยนำเขารู้เรื่อง อันนี้ก็ขามัน อันนี้เห็ดเท้าแป้งเอาไว้ก่อน ดูว่าได้กี่ดอกเนาะ ให้แม่แกง เห็ดร้อย โชว์ เอาดอกบานมาแค่สองดอกนะคะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เอาไว้นี่ก่อน ก็ไม่ได้โหดร้ายนะทุกคน ไปแป๊บเดียวหนึ่ง แป๊บเดียวของอายนี่ก็คือเกือบ 2 ชั่วโมงพอละ หน้าแดงปึ้งเวิ้งอยู่ นี่ดอกนี้ อื้อหือ น้องน่ารักมากเลย น้องอยู่ในโพนคนเดียวเลยนะ น้องอยู่ในโพนเลยนะ แบ่งออก ไข่ของน้องจะไว้เจนี้ มืดไปอีกเลยเบ้อ พี่บ้าหาเห็ด ผู้เดียวก็ไป เยอะอยู่ เขาคุยกับเขารู้เรื่องอยู่ สอง สี่ หก โอ้ย ดอกนี้คือสุดยอดเลย ดอกเดียวได้อิ่ม เจ็ดดอก แปดดอก นี่ ซิกเนเจอร์ของวันนี้ นี่ คือเลิศมากเลยดอกนี้ สองดอกแรก ได้ 10 ดอกพี่น้อง ก็โอเค ก็ได้อยู่แหละ คนนี้ได้เมื่อกี้ได้ไปขายเห็ด ดอกตูมอีก เป็น 10 นี่ ได้อยู่ 50 บาทบ่ไปไสนี่